มาแล้วเหรอ นายกลับมาช้า ภารกิจเป็นยังไงบ้าง
เส้นทางปลอดภัยแต่มีบางอย่างไม่ปกติ
ดีแล้วล่ะ ที่นายผ่านมันมาได้ แล้ว
ตัวอะไรวะนั่น
เราจะไปไหนกันต่อดี อะไรเหรอมูล หนูเจออะไร
เมื่อกี้ผมเห็นเงาอยู่ตรงรั้วไม้ไผ่อันนั้น
หนูตาฝาดหรือเปล่าลูก
ไม่ผมไม่ได้ตาฝาดผมเห็นจริงๆ
ไหนวะ แสดงว่าพวกมันตามเรามาแล้วไปเรารีบหนีกันเถอะ ก่อนเราจะถูกฆ่าไป
ป่ะไม่มีเวลาแล้วเราต้องรีบไป
เรามีเวลาไม่เกิน2 นาที เราต้องรีบวิ่งไปที่โกดังนั่น
งั้นเราก็ต้องรีบวิ่งวีนัสระวัง
ฮะ นั่นไงโกดัง
ปิดประตูไม่ต้องให้มันเข้ามา
ทราบค่ะ